คุณผู้ฟังคะ ในช่วงชีวิตของเรานั้น มีหลายครั้งค่ะที่ต้องพบกับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น และเราก็คิดว่ามันเป็นเหตุบังเอิญ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในพระคุณของพระเจ้า จะเห็นว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญเลยค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา เป็นเพราะพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นทั้งนั้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ชีวิตของเราอยู่ในแผนการของพระองค์ค่ะ ถ้าเราวางใจองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่เสื่อมคลาย ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะไม่มีปัญหา ไม่ว่าเราจะพบกับความทุกข์ความเสียใจมากมายขนาดไหนก็ตามนะคะ พระเจ้าก็จะทรงช่วยเราค่ะ พระองค์จะทรงเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปด้วยพระคุณของพระองค์ไม่ว่าเราจะพบกับการทดลองที่ทำให้เราต้องมีชีวิตอยู่ในความผิดพลาด ตกอยู่ในความบาป จนยากที่จะปฏิเสธขนาดไหนก็ตาม พระเจ้าก็จะทรงเสริมกำลังเราค่ะ จะทรงช่วยเราให้เข้มแข็งที่จะเอาชนะ ข้ามพ้น หนีจากอำนาจของสิ่งไม่ดีที่เราต้องเผชิญค่ะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายหรือหมดหวังเพียงใดก็ตาม คุณผู้ฟังจะมีชัยในที่สุดค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังวางใจในพระเจ้า ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตาค่ะ พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้หนุนใจเราว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ให้เราขอบคุณทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ